เมื่อวานทาสีรองพื้นมื้อนี้ skim เบิ้งหัว มันเป็นตาหมดไหมพี่น้อง ทิดอูกับทาสีรองพื้นแล้วก็เห็นวันนี้ก็สี skim skim แล้วก็จะเอากระดาษทรายขัด อืมนะ ดู skim แล้วก็จะเอาทรายขัด
ลูกฝรั่ง ลูกป้าเขาพยาบาล
<laughs> แม่ไม่อยากไปกินน้ำเย็นเด้อ
กูไม่รู้แล้วกูไม่รู้
ถุงเงิน
ไม่รู้เรื่อง
ถุงเงินให้กำลังใจดิ ก็นั่งหันหลังว่ะ
จังสิแหละมันนั่งเล็ดน้ำจังสิตลอด
อืม คุณนี่วะมันเป็นตาหมดพี่น้อง ตาหมดไล่ๆ
ตาเนี่ย
ก็เลยต้อง skim ให้มัน เรียบสกอนก่อนจะทาสี skim เรียบร้อยแล้วก็มาขัดให้มันเรียบอ่ะนี่แล้วก็จังคอยจะให้สร้างทาสีมาทา skim ได้หนึ่งสองสามฝาที่สี่ฝานี้แล้วนี่
เดี๋ยวฟ้ามองทัน เดี๋ยวเบื้องเบื้องหมองนี้ก็จะกินแพ้ที่
เดี๋ยว
จะ แย่ที่สุดสักครั้ง
เออ คอย
น้ำก็แล้ว
skim ไปเรื่อยๆ อีกโดนอยู่ดอก สร้างท่าสีกับเกี่ยวเขาอยู่เพิ่นก็ได้ แล้วเบิ่ง บรรยากาศหน้าบ้านเฮียนแม่อ้อย ปลาข้าวเหลืองทองจักน้อยกับสิได้มา
ข้าวเจ้าต้นหนาบ้าน
เกี่ยว นี่ข้าวเจ้าป่ะนี่ เบิ้งได้ว่าเป็นข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เม็ดมันขาวใสก็กัน
บ่
ถ้าข้าวเหนียวมันสิเป็นเม็ดเลี้ยงเข้มอันนี้เห็นไหมเป็นขาวใส
บ่โอ้
อืม
มาหน้าบ้านแม่อ้อยแต่ว่าเป็นเขาแม่อ้อยได้นี่ <laughs> เขาผู้ใหญ่บ้าน
เสียงแมวใช่ไหม
เขาผู้ใหญ่บ้าน บรรยากาศหน้าบ้านแม่อ้อยได้นี่
แมว
ดื้อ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 
ว่า ว่าเป็นวง
เฮียนแม่อ้อยบ้านได้แล้ว สิแล้วง่ายบ่โบ บรรยากาศอันนั้นถนนใหญ่ได้เสาใหญ่ๆนะถนนใหญ่ บรรยากาศ บรรยากาศดีๆจักน้อยกับเสียง รถเกี่ยวเขาเต็มทงแล้วบัดนี้ กำลังเริ่มอ้าวบานสกิมแล้วก็ขัดดูสิอุเบลผ่านแนวมาปิดดัง
กระดาษทราย กระดาษทรายบ่มีดีเลยวะ
เดี๋ยวแนวมาปิดดังมันจังคอยบ่นั่น สกิมแล้วก็มาขัดมันแมนบ่ล่ะพี่น้อง
มาดูเบิ้ง
มาเอารูปสิ
มันจะเป็นแบบนั้นอันนี้ครับธรรมดาซื้อเพราะว่าเดี๋ยวไปหากระดาษทรายมาคัดกัน
เอาแนวมาปิดดังนำ หาแนวมาปิดดัง
ผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้
สกิมเซ็ตบัดนี้กำลังแห้งบัดนี้ทิดอูก็สิเอาอัน แนวมาขัด ขัดกระดาษทรายเรียบกิ๊บแล้วก็จังสิให้สร้างทาสีเพิ่นมาทาสีให้ มื้อนี้อีกจักหน่อยสร้างเพิ่นสิมาวัดไอ้เฮ็ดหัวนี่แหมเอียงก็ขึ้นก็เล็กละแนงบ่ กับประตู ให้เพิ่นมา วัดมาประเมินราคา แล้วก็สิต่อรองราคาเพิ่นพร้อม จังถ้าเบิ่ง บรรยากาศดีๆพุ่นนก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 บินเทิงท้องฟ้า อากาศดีๆ สร้างเพิ่นกำลังตัดกระเบื้องเพิ่นเฮ็ดไอ้ปูกระเบื้องห้องน้ำพี่น้อง โอเค อืม อืม
สี่สิบห้าบาท
นึกว่าทั้งมวลนั่นวะ
มาเป็นเบิร์ดมวน เบิร์ดเป็นพันไปแล้ว
อันละสี่สิบห้าบาท บ่เอาแนวมาปิดดังนะโว้ย
มา เอาตัวนี้ก่อน
อืม
กระดาษทรายโอ้คุณที่คุณลืมนั่นแหละ
มันเป็นเคมีดูสูดดมเข้าไปมันก็บ่ดีเด้ แล้วคัด คัดโดยผู้เชี่ยวชาญ
เองทำเองค่ะวะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการขัด
ด้านลือ ด้านซ่อมด้านแก้
คันไปยืนทอร่มกับไงใช่ของก็ทั้งนั้น
มันจะรับกันทางนะ
หาแนวมาปิดตัง ตัวขายกล้วยมาแล้ว
มันจะกล้วย หาบักกล้วย แต่ว่ามันมาขายกล้วย หาบักกล้วย อยู่ทางในอะทางนั้นนะ
โอเคแม่อ้อยจบคลิปแค่นี้สำหรับคลิปผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ผู้เชี่ยวชาญในการสกิมแล้วก็การขัด <laughs> เอาไปบ่ายนะแม่ละสร้างผู้เชี่ยวชาญ <laughs> มีผู้ใดสนใจติดต่อกับเราว่าตัว
เจ็บแท้ เจ็บแต่
<laughs> จ้า
ผู้ใดสนใจเจ็บ
<laughs>
เจ็บตั้งแต่วันในจ้าง
ห้ามเสียใจที่หลัง <laughs> เตือนไว้ก่อน <laughs> โอเค
แล้วจะรู้สึก
จบคลิปแล้วจ้า